สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับเช้านี้ที่อ่างขางกันอีกแล้วนะครับ อ้าวพี่คิวซังสวัสดีครับ
ใช่ครับ
เนี่ยวันนี้เรามาเปิดกล้องกันบนรถมอเตอร์ไซค์แบบนี้แล้วเนาะคิวเนาะ วันนี้คิวจะพาไปชมที่ไหนครับ ไปชมสวนผัก วันนี้คิวจะพาทุกท่านไปชมแปลงผักที่อยู่ใน Virgin House ที่ในสถานีเกษตรหลวงอ่างขางนะครับ ว่าบรรยากาศที่นั่นจะเป็นยังไงนะ แต่ที่แน่ๆบรรยากาศ สวัสดีครับ <laughs> อีคิวอีคิวครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ถามหาโน่น เอฟ ซี มีโน่น โน่น เอฟ ซี บอกว่า อีคิว อีคิว สวัสดีครับ แหมคนเขา เป็น เอฟ ซี อี คิว เนาะ <laughs> นะบรรยากาศจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศข้างในกันนะ อี คิว เนาะแต่ที่แน่ๆดอกซากุระญี่ปุ่นนะครับที่ ตอนเนี้ยเห็นไหมครับ มันกำลัง บานอยู่ตอนเนี้ยมันบางต้นก็เริ่มโรยไปเยอะแล้วนะ ดอกร่วงเต็มเลยท่านผู้ชมดู แต่ก็ยังสวยอยู่นะครับ ใครที่มีแพลนที่จะมาช่วงนี้ก็สามารถ มาเที่ยวชมได้นะครับ บรรยากาศดีมากๆเลยนะ ดอกไม้ยังสวยอยู่ ถึงแม้ว่ามุมนี้จะอาจจะโรยไปพอสมควร มุมด้านขวานะท่านผู้ชม ส่วนด้านซ้ายยังสวยอยู่นะ นี่ไปไอคิวเราไปชมบรรยากาศข้างในกันดีกว่าเนาะ ไปครับท่านผู้ชมตามไอคิวไปเที่ยวกันครับ โอเค มาท่านผู้ชมชมบรรยากาศกันต่อเลยดีกว่านะครับ เราขี่รถวนไปด้วย ชมบรรยากาศไปด้วยดีกว่าเนาะอีคิวเนาะ อีคิว วันนี้อีคิวจะพาชมบรรยากาศอะไรเหรอครับ อ๋อดอกไม้แปลงผักนี่โซนนี้สวยครับ ต้นที่อยู่หน้าอ่าอะไรนะ ไม้ทนแรงอ่ะ มัน โอ้บานสีชมพูดกมากท่านผู้ชม ดูฝั่งนี้ก็ใช่ย่อย ช่วงนี้ใครมาก็รับรองว่าได้บรรยากาศฟินๆแบบนี้แน่นอนครับ นี่ มีบรรยากาศแบบนี้ให้ชมยาวไปจนถึงต้นเดือนกุมภาแน่นอนครับ แต่ที่แน่ๆนะ ดอกที่กำลัง บานสวยอีกตัวหนึ่งที่กำลังบานอยู่ โอ้นะแสงมาอยู่ตรงนี้อีกแล้วมาอยู่ทุกวันเลยเนาะ นี่ครับคือต้นนี้นี่ท่านผู้ชม มาชมมาชมนี่ มันคือต้นดอกลูกไหน ตอนนี้ยังบานไม่เต็มต้นนะนี่อีคิวสวยไหมนี่ สวยไหม นี่นี่นี่
ขาวเลย
อันนี้ดอกสีขาวเลยเนาะอีคิวเนาะนี่ บรรยากาศ โอ้สุดยอด นี่ถ้ามันบานเต็มต้นจะสวยกว่านี้เนาะอีคิวเนาะนี่ โอ้โหให้ดูดอกดูดอกใกล้ๆ โอ้โห สวยงามมากๆเลยนะครับนี่ลงมาอีกนิดนึง นี่ สวยงามไหมครับท่านผู้ชมสุดยอดเลยครับ <laughs> อ่าตอนนี้เราก็ขับรถผ่านใต้ต้นดอกซากุระแบบนี้นะท่านผู้ชมโอ้สวยงามตามท้องเรื่องสวยไหมคิว ฮะได้ยินไหมสวยไหม สวยครับพี่คิวบอกว่าสวยครับนะ เราบรรยากาศระหว่างการเดินทางไป แปลงผัก Virgin House อีกนิดนึงแล้วกันนะครับวันนี้บรรยากาศท้องฟ้าโอ้โหสวยงามเป็นใจมากๆครับดูท้องฟ้าของเรา โอ้โหสีสดมากเนาะอีคิวเนาะ เอ้ยดูสิบรรยากาศดีมากครับวันนี้ พยากรณ์อากาศบอกว่าฝนจะตกนะแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะตกตามที่เขาพยากรณ์หรือเปล่า <laughs> ที่นี่มันอยากตกมันก็ตกครับ <laughs> มันอยู่ที่ สภาพอากาศจริงๆเลยครับตอบไม่ได้เลยครับว่า แต่ละวันแต่ละครั้งหรือว่าแต่ละช่วงของอ่างขางจะเป็นยังไงเนาะ แต่ที่แน่ๆบรรยากาศ ฟินจริงๆครับช่วงนี้ใครที่มาเที่ยวดอยอ่างขาง ได้เจอบรรยากาศสวยงาม ดอกซากุระสวยๆนะครับ ที่เราสามารถหาชมได้นะครับช่วงนี้ผมว่าน่าจะมีอยู่แค่ที่อ่างขางที่เดียวแล้วนะครับจุดอื่น ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับมันยังสวยอยู่ไหมนะ แต่ที่แน่ๆ อ่างขางสวยแน่นอน <laughs> นี่บรรยากาศโอ้สวยงามดูท้องฟ้า อ้าวโหรถก็เกือบขึ้นเขาไม่ได้นะอีคิว วันนี้อีคิวนั่งซ้อนท้ายอยู่ข้างหลังฮะ วันนี้มุมนี้ไม่มีคนเลยโอ้สุดยอดที่เห็นชมพูชมพูฝั่งโน้นคือต้นดอกบ๊วยของเรานั่นเองนะครับนี่บรรยากาศ ดีสุดยอดเลยครับอ่า เข้ามาฮะตามเข้ามา วันนี้เรา จะไม่อ่า นี่ดูดอกบ๊วยโอ้ยหอมมากดอกบ๊วยของเราสุดยอดสวยไหมอีคิว สวยไหม สวยมากอีคิวบอกว่าสวยมากดูดอกบ๊วยตัดกับดอกซากุระท่านผู้ชมดูสีของมันสุดยอดมากเลยครับนี่ สุดยอดสุดยอดดูดอกบ๊วยใกล้ๆริมถนนแบบนี้เลย อ่ะเรากำลังจะขับรถผ่าน สวนแปดสิบนะครับท่านผู้ชม วันนี้เราเลยจุดนี้ไปเลยครับ เราวันนี้เราไม่ขึ้นไปข้างบนครับพี่คิว เราจะมาถึงแค่ มุมนี้แล้วเราก็ขับรถผ่านนี่ เราขับรถผ่านอย่างนี้ วันนี้เราไม่มาชมดอกซากุระละเราชมระหว่างทางดีกว่า อยากจะไปอยู่แล้วคิว อยากจะไปอยู่เหรอ ฮะ อีคิวอีคิวอยากจะไปอยู่เหรอ โอ้ไม่เป็นไรไว้รอบหน้าดีกว่าเนาะอีคิวเนาะ วันนั้นเรามามุมนี้ มัน แสงมันเริ่มหายแล้วนะแต่ตอนนี้ ยังสวยอยู่นะครับท่านผู้ชมดู โอ้ดูฮะดูดอกไม้สวยงาม นี่ข้างในนะโซนด้านใน โซนด้านในเนี่ยถ่ายจากมุมนี้ไปอย่างสวยเลยท่านผู้ชมเฮ้ยขอถ่ายสักหน่อยดีกว่า นี่ ดูโอ้สวยไหมคิว มุมนี้สวยนะเนี่ยเนาะ บรรยากาศใช้ได้ก่อนไปขอเก็บบรรยากาศมุมนี้สักหน่อยแล้วกันนะครับ มาครับท่านผู้ชมตามคิวมาชมบรรยากาศ กันต่อสักนิดเลยดีกว่านะครับนี่ ตอนนี้ เราก็อัปเดตดอกซากุระของเราก็ค่อนข้างที่จะบ่อยเนาะแต่ก็ยังอยากจะอัพให้ทุกท่านได้ชมว่าแต่ละวันแต่ละช่วงมันเป็นยังไงเนาะครับแต่ที่แน่เดี๋ยวจะพาไปชมนู่นครับ Virgin House สวนผักอ่างขางนะครับ ก่อนที่จะไปนะถึงตรงนั้นเราจะต้องขับผ่านมุมนี้ฮะ นี่ โอ้สวยงาม โอ้ยน่าถ่ายรูปมากเลยท่านผู้ชมดู ใครที่มาแล้วก็ไม่ได้ถ่ายมุมนี้นะถือว่าพลาด พลาดมากๆเลย ดูว้าวสวย สวยมากเนาะ สวยจริงๆ โอ้ สุดยอด นี่แต่ว่าบางต้นก็ ใบมันเริ่มออก แซมเยอะแล้วนะครับเพราะว่า เราเจอฝนครับ เลยทำให้มัน ค่อนข้างที่จะแตกใบอ่อนเร็วเป็นพิเศษนะครับซึ่งทุกปีนะเขาจะไม่ออกเร็วขนาดนี้ครับเพราะว่า ทุกปีจะไม่เจอฝนแต่ปีนี้โอ้โหฝนเทกระหน่ำลงมาแบบ ไม่อยากจะบอกเลยนะครับว่ามันจะตกเยอะมาก นะ นี่มุมนี้สวยครับสวย <laughs> สวยครับมุมนี้สวย <laughs> นี่บรรยากาศดีไหมคิว โอ้ยตอนนี้ยังสวยเลยท่านผู้ชมแสงลอด ขออนุญาตถ่ายตามเขาหน่อยละกันเนาะไอคิวเนาะก่อนที่เราจะไปชมบรรยากาศสวนที่อยู่ด้านในนะครับ อ่ะไอคิวครับไปเราไปชมบรรยากาศแปลงผักกันดีกว่า
ดูกัน
อ๋ออันนี้คืออะไรอันนี้คือป้ายบอกว่าแผนที่ว่าอยู่ตรงไหนบ้างอันนี้คือป้ายบอกว่าเรือนรวบรวมพันธุ์ผักอยู่ที่นี่นะครับไปไอคิวเดินครับ
ไหนเนี่ยเครื่องบิน
อ๋อผมบอกว่าห้ามบินโดรนโดยได้รับอนุญาตครับ นี่
บินโดรนเหรอ
ใช่บรรยากาศตอนนี้เราเดินเข้ามาในบรรยากาศ
ว้าว
เรือนเขาเรียกว่าเรือนรวบรวมพันธุ์ผักอยู่ที่นี่นะครับดูท่านผู้ชม
นี่ไง
โอ้ยมุมนี้สวยไหมคิว
มุมสวย
โอ้มุมนี้สวยมากเลยเนาะ
กระหล่ำพันปี
โอ้แบบกระลำแฟนซี <laughs> ไม่ใช่อันนี้เขาเรียกว่าผักสลัดนะลูก นี่มีหลากหลายให้ให้แบบอ่าเราได้เลือกดูเลือกชมเลยนี่เดินไปได้นะไปไหม เดินเข้าไปไหม ได้อยู่อ่าไปเลย นั่น นะสีตัดกับสีเสื้อนี่ตัดกับสีผักมากเลยนะผู้ชม เดินไปเดินไปมันไม่เป็นไรหรอก <laughs> ไม่กล้าเดินนี่คิวไม่กล้าเดินนี่ที่นี่ก็จะมีทั้งโอ๊กลิฟเขียวโอ๊กลิฟแดงข้างหน้านี่ผักข้างหน้านี่ผักอะไรคิวรู้จักไหม เนี่ยผักข้างหน้าเนี่ยผักอะไร เขาเรียกว่าผักเรียกชื่อมันว่า Swiss chard ครับลูก
พี่ชาร์จ
ใช่ครับ Swiss chard ส่วนที่อยู่รอบๆ Swiss chard นี่คือ oak leaf แดง แล้วก็ oak leaf เขียว มี butterhead มีโอ้มีหลายชื่อมากนะครับผมจำแทบเกือบอ่าไม่ครบทุกชื่อนะ <laughs> ต้องขออภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้ด้วยอันนี้คือผ้าปูสำหรับไว้เดินจะได้ไม่เปื้อนไงลูก เนี่ย เนี่ยเดินอย่างเงี้ยมันน่ามันนุ่มๆใช่ไหมล่ะ
นี่คืออะไรอ่ะ
อันนี้คืออ๋อเออพ่อลืมบอกไปอันนี้คือ ข้าวเปลือกครับเปลือกข้าว
เปลือกข้าวเหยียบได้
เปลือกข้าวเหยียบได้ไหมถ้ามันเหลือแต่เปลือกก็เหยียบได้แต่ถ้ามันมี เม็ดข้าวอยู่ด้วยก็เหยียบ เอ่อเหยียบไม่ได้ลูก
อืม
ที่เรากินทุกวันไงข้าวข้าวสีขาวๆนั่นไง เอ้ยอย่าจับมันคัน มันคันลูก อืมอยากจะลองเล่นใช่ไหมมันคือแกรบ เฮ้ อย่าวิ่งอย่าวิ่งถ้าวิ่งเดี๋ยวล้มใส่ผักเขาไปเดินไปทางนู้นเดี๋ยวเราไปชมฝักเอ้ยฝักผักทางด้านนู้นอีกหน่อยนึงครับท่านผู้ชมนี่ตามมาอันนี้แค่อยู่ด้านนอกนะครับที่ปลูกโชว์อยู่ด้านนอกแล้วก็จะมีด้านในอีกนิดนึงเดี๋ยวเราพาไปชมไม่นิดหลักเยอะอยู่นะ นี่
มามันนี่กัน
อ่ะตามมาตามไม่คิวไป อันนี้ โอ้อันนี้คือผักอะไรครับ จำชื่อมันได้ไหม พ่อเคยพาไอคิวไปดูอยู่นะจำได้ไหม เฮ้ยห้ามเปิดเขาเขา ห้ามปิดเขาเปิดไว้ละ นี่ ไปสิไปสิ
มาอีกแล้ว
เฮ้ยเขาไม่ได้เปิด นี่ตอนนี้เราอยู่ในดงของเขาเรียกว่าผักอะไร ผักอะไร ผักอะไร ไม่รู้ <laughs> เขาเรียกว่าต้นอติชกนะครับนี่เป็นผักนี่เป็นไงเดินเข้าไปติ๊กๆเป็นไดพ่อง โอ้ โดน
ติดรถแล้ว
เออติดรองเท้าหมดละเห็นไหมไปไปทางนี้ดีกว่าเราเข้าข้างในกัน พอไปแล้วนะ <laughs> นี่นอกจากจะมีผักให้เราดูหลากหลายแล้วยังมีผักที่ ปลูกออกมาแล้วสวยเนาะนี่ ใช่ว่าจะมีแค่ ดอกไม้เท่านั้นครับนะฮะที่มันสวยผัก
เอ้ยท้องข้างใน
ก็ยังสวยเหมือนกันเนี่ยตามมิคิวไปข้างในอยากเห็น ผักต้นงามๆไหมท่านผู้ชมดู นี่ข้างในนี่โอ้โหอย่างต้นข้างหน้าเนี่ย รู้จักไหมเขาเอาไปทำอะไร ขึ้นช่ายท่านผู้ชมดู <laughs> พูดพูดพูดผิดเนี่ย <laughs> น่าจะใช่นะใช่ขึ้นช่ายที่ใส่โหยเห็นใบอ่อนๆแบบนี้ดู โอ้ยนี่นี่ขึ้นช่ายจริงๆด้วย โอ้ต้นอย่าง <laughs> โคตรใหญ่เลยท่านผู้ชมดูโอ้โห ปลูกไหน อ่ะตามไม่คิวไป นะฮะสวิตช์ชาร์จมีทั้งสี เอ่อแดงสีเหลืองสีขาวนะท่านผู้ชม
บินน้ำแล้ว
เออมีน้ำแล้ว
มันต่ออะไรเนี่ย
<laughs> วันนี้เขา ท่อน้ำตกไง
ไม่รู้
ใช่ไปเราไปฝั่งนี้กันต่อนี่ที่นี่มี
ผังนู้นก็มีหรอ
ใช่ครับมีผูกอันนี้นี่กระหล่ำแฟนซีของ อี คิว กระหล่ำนี้กินไม่ได้นะท่านผู้ชม นี่เขาเรียกว่ากระหล่ำประดับนะครับถ้า ตามตามชื่อของ อ่า สายพันธุ์ของเขาเนาะ นี่กระหล่ำประดับครับสวยงามตามท้องเรื่อง ไม่ใช่ว่ามีแค่มุมนู้นมุมเดียวนะฮะ นี่ สวนแปดสิบสวนผักที่นี่ก็มีเหมือนกันนะครับนี่ เดี๋ยวดูดูบรรยากาศ นี่ต้นอาทิชกมุมนี้ใหญ่มากโตมากเลยเนาะ อี คิว เนาะ
โอเคเราเดินไป
นี่ อ่ะเดินขึ้นไปฝั่งนี้ต่อนี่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  อันนี้ยังไม่เข้าหัวท่านผู้ชม นี่อันนี้อันนี้เขาเรียกว่า เหมือนบรอกโคลีฉัดอะท่านผู้ชม
โมโคลี
นี่นี่นี่ท่านผู้ชมเห็นไหม
ไหน
นี่นี่มันจะเป็นฉัดแบบนี้นี่นี่ นี่นี่นี่เห็นไหม
ไหน
เนี่ย
เห็น
มันยังไม่โตถ้ามันโตมันจะใหญ่มากนี่
ใหญ่มาก
ใช่ใหญ่มากๆเลยอีคิวเคยกินไหม อืมอีคิวเคยกินนะครับเคยกินครับเพราะว่าเคยเอาไปให้อีคิวชิมอยู่นี่แถมยังมีนี่กระหล่ำ นี่ดอกกระหล่ำอันนี้ดอกกระหล่ำครับลูก
บอกกับหลับเหมือนเมื่อกี้
ใช่ครับนี่ดอกกระหล่ำ ไม่เหมือนอันนี้จะเป็นอีกพันหนึ่งครับ นี่คือดอกกระหล่ำใช่นี่คือกระหล่ำปลีนี่
อีกพันหนึ่ง นี่ไงเนี่ยเนาะ
กระหล่ำปลีพอมาทางนี้อันนี้คือกระหล่ำ
กระลำ
ม่วง <laughs> นี่ที่นี่นอกจากปลูกผักที่อยู่บนพื้นแล้วนะครับก็ยังสามารถปลูกผักที่อยู่บนน้ำก็ได้ทางนี้อีคิวนี่ไปดูผักบนน้ำกัน ผักอยู่บนน้ำมาดูสิ เฮ้ส่วนต้นที่เห็นด้านหน้าของเรานี่นี่อีคิวนี่ต้นอะไร นี่นี่นี่ต้นอะไร เขาเรียกว่าโรสแมรี่ครับเนี่ยเนี่ยดมมือพ่ออย่าเข้าไป เนี่ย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 ดมมือพ่อเนี่ยเนี่ยพ่อลูบให้เนี่ยเนี่ยดมดูสิ หอมไหม
หอม
<laughs> มันหอมใช่ไหมล่ะนี่นี่ครับผักที่ปลูกอยู่บนน้ำอีคิวนี่ผักอยู่บนน้ำอยู่นี่ลูก นี่น้ำมีนี่ นี่ท่านผู้ชมขึ้นช่าย ปลูกอยู่บนน้ำแบบนี้นี่น้ำวน นี่น้ำเห็นไหม น้ำอยู่ข้างล่าง อันนี้คือโฟมเขาเรียกว่าการปลูกผักลอยน้ำลูก เออไม่ยังหมุนอย่าหมุนของเขา มันไม่มาหรอกมันไม่เปิดวาล์ว พอพอพอมา
อันนี้ลูกมัน ลูกมันเนี่ย
ใช่บนน้ำหมดเลยที่เห็นตรงนี้คือผักที่ปลูกอยู่บนน้ำหมดเลยนั่นเพราะว่าอย่าไปหมุน แฮ่เห็นน้ำเป็นไม่ได้เลยนะครับ อีคิวลูกชายสุดที่รักที่ชอบเล่นน้ำเป็นชีวิตจิตใจเห็นก๊อกน้ำเป็นไม่ได้ครับ <laughs> ใครอยากจะมาชมนะครับมาดูว่าการปลูกผักลอยน้ำที่นี่เขาปลูกกันยังไงก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับวันนี้วันนี้เราตั้งใจที่จะมาพาทุกท่านชมบรรยากาศ โรงเรือนปลูกผัก ที่อยู่ ใช่
มันขึ้นมามันนอนปก พวกมัน
มัน ทำไมมันปลูกได้
นะ
เอ้ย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  โน่นโน่นโน่นดูสิมันดินหมดเลยเห็นไหม เออมีแต่น้ำน่ะเห็นไหมฮะ
พี่หน่วยไปไปน้ำเบื้อนเลยอ่ะ
<laughs> ใช่ไป เรากลับกันดีกว่าให้คิวไป อ่ะนี่เราไปชมบรรยากาศฝั่งนู้นกันต่ออ่ะส่วนต้นเห็นต้นบ๊วยแห้งๆต้นนี้ไหมครับนี่ ใครที่เคยดูหนังเรื่อง The Letter นะครับจดหมายรักนะก็จะจำต้นไม้ต้นนี้ได้นะครับต้นนี้จะเป็นต้นไม้ที่ทำขึ้นมานะครับซึ่งมันไม่ใช่ต้นจริงนะ แต่ว่าหลังจากเขาถ่ายทำหนังเรื่องนี้เสร็จก็ยกมาโชว์แล้วก็วางตั้งอยู่ตรงนี้กลายเป็นความทรงจำสำหรับหนังเรื่องนี้นะครับคนทำต้นไม้ต้นนี้โอ้โหโคตรเก่งเลยอยากจะบอกว่าทำเก่งมากทำเหมือนมาก <laughs> ทั้งสีทั้งอะไรหลายๆอย่างเลยนะครับนี่สุดยอดไหมล่ะครับ เนี่ยไอคิว เราก็เก็บบรรยากาศมาให้ทุกท่านได้ชมกันก็ประมาณนี้กันก่อนนะครับอ้อสำหรับที่นี่มีห้องน้ำให้บริการด้วยนะครับถ้าใครมา แล้วก็อยากจะใช้บริการก็สามารถใช้บริการที่นี่ได้นะครับห้องน้ำสะอาด สามารถเข้าใช้บริการได้มีแยกหญิงชายพร้อมเลยนะครับไปแล้วนะอีคิวเธออย่าไปจับของเขานะ ไป เฮ้ยบรรยากาศข้างในก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่
มีน้ำด้วยตรงนี้อ่ะ
โอ้มีน้ำด้วยใช่ครับเขาใส่น้ำไว้สำหรับรดต้นไม้ไง นะ
ตรงไหน
ใช่ เอ๊ะโอเคบรรยากาศวันนี้ก็เก็บมาให้ทุกท่านได้ชมประมาณนี้กันก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าน้อยคิวอ่ะลาท่านผู้ชมก่อน ปิดกันตรงนี้เลยเนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะเอ่อแปลงบ๊วยเป็นยังไงบ้างไว้เราจะมาเก็บบรรยากาศให้ทุกท่านได้ชมดีกว่าวันนี้ที่แน่ๆคือแปลงบ๊วยของเราดอกบ๊วยเหลือน้อยแล้วนะครับแต่ถามว่ายังมีอยู่ไหมยังมีให้ชมอยู่นะครับแต่ไม่สวยฟูเหมือนที่เคยเอ่อ เคยอะไรนะ เคย บานก่อนฝนจะตกนะจริงๆอะถ้าฝนไม่ตกมันจะบานสวยกว่านี้อีกนะท่านผู้ชมแต่เสียดาย มันเจอฝนแล้วมันร่วงเลยครับเพราะว่ามันกลีบดอกเบาบางมากนะครับไม่เหมือนต้นอื่นเลยมาอีคิวมาทางนี้ลูก นี่ปิดคลิปกันบรรยากาศนี่ท่ามกลาง ดอกซากุระที่อยู่ด้านหลังโรงเรือนจุดนี้นี่ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอ่ะสวัสดีท่านผู้ชมก่อน อย่าลืม นี่ไม่สนใจละดูแต่สนใจแต่น้ำ อ่ะลาท่านผู้ชมก่อน หันมาก่อนเร็ว เดี๋ยวท่านผู้ชมจะบ่นว่า อี คิว ไม่ลาท่านผู้ชมนะอ่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สำหรับวันนี้ไง
ช่วยครับ
อย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์ให้คิวซังเลยครับ
ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ อี คิว ซังด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
อย่าโดดนะถ้าโดดแล้วหล่นนะนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ